พามาชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศท่าเรือไปทางพู้นไกลๆ ก็มีแต่เรือกับน้ำครับผม ถ้าบ่บังไอ้นี่ก็สิเห็นนะครับ เห็น มีแต่เรือกับน้ำครับผม ทะเลครับผม บรรยากาศทะเลยามมื้อเช้าครับผม ห่างจากฝั่งประมาณ 200 เมตรครับผม แต่ว่ามันจะต่ำนะครับ เหลียวบ่เห็นครับผม เห็นแต่เพิ่นนะครับ เรือใหญ่ๆ ครับผม เอาตู้คอนเทนเนอร์มาลงนะครับเนาะ เขาเจ้าขนของมาลงนะครับผม บรรยากาศมันสูงครับผม โอ้ อยู่ไกลๆ พุ้นก็แม่นเบิดครับผม มีแต่เรือใหญ่นะครับนะ ตู้คอนเทนเนอร์ เรือขนสินค้าครับผม ชายฝั่งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิเป็นป่าครับผม บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ยามมื้อเช้าครับผม